สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ NBA GameDay Recap นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขอพูดถึงประเด็นหนึ่งก็คือ TRASH ฮะ ผู้เล่นที่มันห่วยเหลือเกินครับ สองคนหลักๆเลยครับ ซึ่งเออผมก็เห็นในเกมเดียวกันก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รวมมิตรกันมาเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเราจะไปเจาะผู้เล่น สอง คนนี้หน่อย ซึ่งคนแรกก็อยู่ในเกมที่ Houston Rockets ชนะอ่า Dallas Mavericks ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีลูก้า ไม่มีไครีไม่มีเดเล็กไลรี่ ไม่มีจอชกรีน ไม่มีไม่มีใครทั้งนั้นอ่ะนะครับ ไปแบบสบายมือนะครับ แต่ถึงจะสบายมือยังไงก็ตามครับ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือ field goal ห่วยห่วยครับ ของเจเลนกรีนฮะ คือคุณนึกภาพออกว่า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 คุณเจอแมฟที่แม่งไม่มีอะไรเลยอะเซนกุนเป็นคนรับ usage rate ทั้งหมดเฟร็ดแวนวีทมาถือบอลแทน มึงเนี่ย ก็ยังทำได้แค่ยิง สิบสี่ ลง ห้า สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแบบ เฮ้ย เนาะส่วนอีกคนนึงครับ ไม่ต้องมองไปไหนไกลนะครับ ในเกมที่ทางด้านของ Washington Wizards นะครับพ่ายแพ้กับ Golden State Warriors ไปยับยุยี่นะครับ คือคือท้ายเกมเนี่ยอาจอาจอาจจะดูใกล้เคียงเนาะแต่ว่าถ้าไปดูกลางเกมเนี่ยก็จะก็จะรู้เลยนะครับว่าเนี่ยช่วง quarter สามคือมันห่างไปเยอะแล้วนะครับนะฮะคือ คือโอเคจอแดนพูลวันนี้มี ยี่สิบห้า แต้ม team high นะครับนะแต่เมื่อมาดู efficiency นะครับระยำตำบอลมากครับ แต่ที่ระยำมากกว่านั้นคือ shot selection ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ field goal สามสิบสามเปอร์เซ็นต์โอ้นะครับ เหนื่อยฮะ เหนื่อยใจกับ สอง ผู้เล่นนี้มากครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยจอแดนพูลก่อนละกัน ก่อนที่จะไปพูดถึงเจเลนกรีน เอาแค่ลูกยิง สาม แต้มก็ได้ครับ เอาแค่ลูกยิง สาม แต้มของจอแดนพูลก็ได้ครับว่าว่า โอ้โห ว่ามันหนักหนาสากรรจ์แค่ไหนครับนะฮะ โดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ย คือคือเรียกได้ว่าถ้าผมเป็นโค้ชผมจับมันนั่งแล้วอะนะ คือลูกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นลูกนี้นะครับ เนี่ยการแบบเอ่อ flare screen มาให้ยิงอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ย อันเนี้ยผมผมผมพอโอเคนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเรื่อยๆมาเนี่ยนะครับ อย่างเช่นลูกเนี้ย อย่างเช่นลูกเนี้ย เหลือเวลาอีก สิบห้า วิครับ จอแดนพูลทำอะไรฮะ นี่ฮะ จอแดนพูลอยากเท่ครับ จอแดนพูลอยากเท่ครับ side step ใส่พี่ลี่นะครับ คือ side step ใส่พี่ลี่ผมผมไม่ได้โกรธ ผมไม่ได้ติดอะไรหรอกครับ แต่ประเด็นคือมึงมีไมค์มัสคาร่าที่ยืนอยู่ตรงนี้ stretch big และ ที เจ ดี เลือกที่จะ nail help อยู่แล้วอะนึกภาพออกปะการจอแดนพูล drive คือสิ่ง คือนึกภาพออกปะคือการที่มึงทำอะไรอะมึงไม่ใช้หัวสมองไงนะครับ มันใช้แต่แบบข้อเท้าคิดอะเนี่ย คือเขาก็ nail help ให้มึงแล้วแค่มึง drive ผ่านพี่รี่มาเนี่ย มันคงไม่ยากเกินไปอะคือ drive ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร แต่มึง draw nail help ไง แล้วมึงก็จ่ายให้ไมค์มัสคาร่ายิง แล้วมึงก็ยิงลูกนี้โง่ๆอะ แล้วแล้วประเด็นคืออะไรครับประเด็นที่หนักกว่านั้นคือที่ผมต้องด่าเพราะว่า เพราะว่าเมื่อไปเช็คที่ stat นะครับ ทางด้านของจอร์แดนพูลนะฮะ คือมันไม่รู้ตัวเองเหรอ ในฤดูกาลนี้มันยิง pull up สามแต้มยี่เอ่อ สองจุดสี่ ครั้ง ยิงลง ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ Catch and shoot มันยังไม่ถึง สามสิบเก้า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย Catch and shoot สี่ ครั้ง ยิงลงไม่ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Pull up เนี่ยก็ยิงจังเลย ยิงลง เอ้ย ยิงลงแค่ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยิงจังเลย แล้วทุกคนจำเลขนี้ไว้นะครับ ทุกคนจำเลขนี้ไว้นะ แล้วเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปนะครับ ลูกต่อไป อ่ะ switch one on one switch one on one เจอ Dario Saric ฮะ เจอ Dario Saric ทำไงฮะ step back โอ้โห ไม่โดนแม้แต่ห่วงครับ คือ คือหนักฮะ คือไอ ไอ ไอฟอร์มการเล่นอะว่าหนักแล้วนะ แต่ที่หนักที่สุดคือแม่งไม่รู้ตัวเองอะ มันไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่อะ คุณดึงสวิชเจอ big man นะครับ คุณรู้ ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองไม่ได้แม่นมาก สิ่งที่คุณควรทำคืออะไรครับ drive สิครับ drive เข้าไปก่อนแล้ว kick out หรือว่าจะทำแต้มใต้แป้นอะไรก็ได้นะครับ step back คือคิดว่าตัวเองแม่นมากอะ แบบแม่นที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA อะ นึกว่าตัวเองเป็นเรอัลเลนอะ นึกภาพออกปะ เออ ผม ผมชอบมาก ผมชอบมากการเล่นแบบสัวๆแบบนี้นะครับ แล้วลูกนี้ครับ ลูกนี้ โอ้โห นึกว่าตัวเองแบบ เป็นเทรยังอะ นึกภาพออกปะ แบบคิดว่าตัวเองเป็นแบบไทรีส ฮาลิเบอร์ตัน stephen curry อะ นึกภาพออกว่าแบบ โห มองไปทางไหนคนก็ชื่นชมกูอะ ประมาณ สามก้าวได้อะ จากเส้นสามแต้ม แล้วดูแม่งยิง คำถามคือเพื่อเหี้ยอะไรครับ แล้ว แล้วทุกคนสังเกตปะ ทุกลูก shot clock เหลืออีกตั้ง สิบห้า วิ หรือมากกว่า คือดูสิ่งที่มันทำดิ เนี่ย แล้วขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย เล่น transition pull up สามแต้มเลยจากเส้นสามแต้มมาสองก้าวกว่า โห โห พูดอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากโห นะครับ แล้วพึ่งก็จะ เอ่อ แล้ว แล้วถามว่าลูกนี้ ลูกนี้แบบ เอ้ย นี่ไงครับพี่เนี่ยมัน pull up ลงแล้วครับ อะไรเงี้ย ห้า attempt ในการ pull up อะ แม่งเพิ่งลงหนึ่งลูกอะ นับเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ คำถามของผมคือ คำถามของ ของผมคือมันควรทำเหรอ นึกภาพออกปะ เนี่ย เก่งเหลือเกิน คือไม่ได้ ไม่ได้ดูตัวเองอะ อ้าวเหี้ยไม่มีอีก เนี่ยแล้ว เนี่ยเราก็เอาจังเลย เอาจังเลยนะครับ เอาเข้าไปนะ เอาเข้าไปนะ เออ ยิงเข้าไปนะครับ คือ คือ ไอ คิว มันต่ำมากอะ สำหรับผมนะ นะครับ คือแบบ Fuck that อะ Fuck that อะแล้วปีนี้ถ้าใครได้อ่านในเฟซก็คงพอรู้มาบ้างแล้วว่า ว่าปีนี้สถิติแม่งห่วยแตกมากนะครับ ได้รับ load น้อยลงนะ Field goal attempt เนี่ยน้อยลงแทนที่ field goal จะดีขึ้น แม่งกลับแย่ลงนี่เป็น field คือคือปีที่แล้วอ่ะผมพูดไปแล้วว่า field goal ปีที่แล้วกับอยู่ Golden State Warrior เนี่ยเป็น career low แต่ปีนี้มัน low ได้ยิ่งกว่า ถ้าเป็นภาษาการเมืองก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบบาร์มันต่ำไปเรื่อยๆอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน เออจาก สี่สิบเอ่อสี่สิบห้า มาเป็น สี่สิบสาม ปีนี้แม่งเป็น สี่สิบเอ็ด สามแต้มจาก สามสิบหก มันเป็น สามสิบเอ่อสามสิบสาม มาเป็น สามสิบเอ็ด เรื่องที่สุดตีนที่สุดนะครับ คือ attempt แม่งน้อยลง แต่ความเหี้ยมันมากขึ้น แล้ว free throw เนี่ยที่เคยเป็นจุดเด่นของพูลจาก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ปีแชมป์จำได้ไหม ปีนี้แม่งลดมาเหลือแค่ แปดสิบเจ็ด assist per turnover เนี่ยนะครับ assist per turnover ของจอร์แดนพูลเนี่ย ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นะ เนี่ย คือแบบ โอ้ หนักฮะ หนักฮะ นะ แล้วแล้ว true shooting percentage คือ ห้าสิบสองจุดสี่ ซึ่งซึ่งในตอนเนี้ยเอ่อ true shooting percentage ของลีกอยู่ที่ประมาณแบบใกล้ๆ ห้าสิบแปด ก็คือลบประมาณ ห้า กว่าๆลบ ห้า กว่าๆทุกคนนึกภาพนะ เกมหนึ่งเกมหนึ่งมันทำไป สิบเจ็ดจุดสอง แต้มแค่นั้นเองอะแต่แม่ง true shooting ลบ ห้า ทุกคนลองนึกภาพดูแล้วกันนะครับนะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ผมอยากพูดก็คือเรื่องการ finishing เว้ยผมรู้สึกว่าการ finishing ของภูไม่ใช่สามแต้มนะแบบการ finishing อ่ะมันมันมันก็ไม่เนียนเลยอ่ะนึกภาพออกปะเนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ยการตัดสินใจต่างๆ decision making คือแม่งห่วยแตกมากนะเนี่ยจะหลอกจะหลอกหลอกได้แล้วด้วยนะเนี่ยหลอกคริสพอลคริสพอลแม่งหยุดแล้วเห็น space ป่ะเห็น space ป่ะคือลูกเนี้ยคือลูกเนี้ยโอเคผมว่า ที เจ ดี แม่ง contest ดีแต่แบบมันควรจะดีได้กว่านี้หลายๆอย่างนึกภาพออกไหมเนี่ยแล้วคือดูแต่ละลูกดิเนี่ยดูแต่ละลูกดิแฮ่ผมมาแล้วครับพี่ผมมาแล้วครับพี่นะฮะคือ finishing ถ้าไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลยดีกว่าว่าว่า finishing ใต้แป้นมันเท่าไหร่นะครับนะคือคือนึกภาพออกว่าคือแม่งเป็น playmaker ก็ไม่ได้โดนสวิชทีแม่งก็ทำอะไรไม่เป็น finishing ก็ห่วยสามแต้มก็ไม่มาเรียกว่าไม่ดีดีกว่าไม่ใช่ไม่มานะครับปีที่แล้ว finishing ใต้แป้นอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เท่าไหร่เนี่ยปีนี้เจ็ดสิบโอเคโอเคยังไหวอยู่โอ้โหแต่ระยะ floater นี่แม่งแบบสุดจริงระยะ floater ของพู สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะปีที่แล้วยัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับ ผมผมเลยตั้งชื่อคลิปว่าอะไร ผมเลยตั้งชื่อคลิปว่า Meet the Trash ไงฮะ นึกภาพออกปะ Meet the Trash ก็คือเชิญทุกท่านพบกับถังขยะ เชิญทุกท่านพบกับขยะ เออ คือมันหนัก หนักหนา นะครับ หนักหนาสากรรจ์พอสมควรนะ คือผมนั่งดูแม่งวันเนี้ย คือ คือในคำพูดในใจผมคำเดียวนะ เออแบบ เออในช่วงที่ Warrior ฟอร์ม ฟอร์มไม่ดีใช่ไหม ก็ ก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าแบบว่า เป็นไงล่ะ เทรดพู เอ่อ เทรดจอร์แดนพูไป อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่สำหรับผม ผม ไม่ ไม่ เอาจริงผมไม่ได้รู้สึกคิดถึงมันเลยนะ ถึง ถึงฟอร์มจะไม่ดีอ่ะ แต่ผมไม่มีความคิดถึงแม่งเลยสักนิดเดียวอ่ะ คือแบบ โห แม่ง คือ คือ คือผมก็ยังยืนยันอย่างเดิมนะว่า ว่าผมบอกมาตั้งนานแล้วว่า ว่ามันไม่ได้เก่งห่าอะไรขนาดนั้นหรอก เออ นะครับ คือแบบ to be fair to be fair เลย มันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ แล้ว แล้ววันนี้ก็รับโหลดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ลูก ยิงลงไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค ยี่สิบห้า แต้ม but who cares นะครับ ใครจะสนใจมึงอะนะครับ คือ คือมึง take attempt ไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ย กู กู กูให้แบบ เจ เจวอนคาร์เตอร์ take ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด ลูกต่อหนึ่งเกมอะ เผลอๆได้มากกว่าจอร์แดนพูอีก เจวอนคาร์เตอร์อะ คือ คือ หรือถ้าจะให้พูดหยาบกว่านั้นนะ โคบี้ไวท์แม่งเก่งกว่าจอร์แดนพูไปหลายขุมแล้วตอนเนี้ยนะครับ หนักมาก หนักมาก แล้ว แล้วผมโคตรเซ็งเลย ผมจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งของเกมเนี้ย คือแบบทีมวิสาดอะกำลังแบบไล่ดีๆ ไล่ดีๆ พอจอร์แดนพูมาแม่งเกมอย่างรั่ว คือยิงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ย ผมแบบ เอาเลยนะ เอาเลยนะครับ เออ เนาะ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะพูด ส่วน เอ่อ ขอพูดถึงพี่ พี่ลี่หน่อยแล้วกันนะ วันนี้พี่ลี่เดือดมากนะ ยิง สาม แต้ม สิบสาม ลง แปด นะครับ บวกกับ เจ็ด assist แล้วก็มีแค่ สอง turnover เท่านั้น สามสิบ แต้มนะ เดือดมาก พี่เคลก็ยังแม่นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว ทำถึง ยี่สิบ แต้มอีกแล้วนะครับ เจ เค วันนี้ก็ถลุงในยับยับนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของ Warriors นะครับ อ่ะ ประมาณนั้นนะ สำหรับคนแรกอย่าง เอ่อ จอร์แดน ทรัชพูล ทีนี้มาถึงประเด็นของ เจเลนกรีน ครับ คือ คืนนี้จะพูดเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ เจเลนกรีนนี่ก็เป็นอีกคนครับ ที่ ที่เหมือนกับจอร์แดนพูลครับ นะครับ เจเลนกรีนเหมือนอีกคนมากๆที่เหมือน เหมือนเป็น คือ คือ คือเจเลนกรีนเนี่ย ความพีคของเขา เคสคล้ายๆจอร์แดนพูลครับ เอ่อ คือ คือ เอ่อ คือ คือ จี เอ็ม Rocket เนี่ย ผมก็ไปอ่านใน The Athletic มา เขาบอกว่า โอเค ทางด้านของเจเลนกรีนก็อาจจะไม่ได้มีบอลในมือเยอะเท่านั้นแล้ว เพราะว่าทีมเริ่ม surround เอ่อ เบบี้โยคิชใช่ไหม อัลเพเรนเซนกุนกับเฟร็ดแวนวีทละนะครับ แบบ usage rate ของเซนกุนก็ ก็น่าจะเยอะขึ้นแบบ usage rate ของเซนกุนน่าจะเยอะขึ้นเยอะอะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เออแล้วแล้วแล้ว usage rate ของเจเลนกรีนก็ก็น่าจะน้อยลง เอออย่างอย่างมีนัยยะสำคัญระดับหนึ่งนะ อ่า เดี๋ยวผมเปิดแป๊บหนึ่ง Alperen อ่ะ นะก็เพิ่มขึ้นมาทุกปีอ๋อแต่ usage rate มันไม่ได้เอ่อ usage rate มันนับแค่พวก field goal ขออภัย ขออภัย เออเอ่อซึ่งซึ่งซึ่งมันก็คือมันมี efficiency มากขึ้นเนาะแต่แต่ว่าแต่ว่าเอ่อลืมไปลืมไปว่ามันไม่นับการครองบอลลืม อ่าแป๊บหนึ่งนะ ผมแต่เจเลนกรีนไม่แน่ใจว่าจะว่าจะชัดไหมนะแต่เจเลนกรีนก็มีเปอร์เซ็นต์ใกล้ๆเคียงเดิมนะ คือคือเจเลนกรีนแม่ง เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนคือเหมือนมันไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมมากในเกมรุก แต่ว่ามันเป็นตัวจบสกอร์ ใกล้เคียงเดิม นึกภาพออกปะวะ <laughs> ทุกทุกคนนึกภาพผมออกปะคือเจเลนกรีนเนี่ยเอ่อคือมันต้องดูเรื่อง pace เรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะมันถึงจะหารออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่เอางี้คือคือความ peak เอามาดูที่ traditional stat ก็ได้ ถ้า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 เรื่องเอ่อ deep stat มันไม่ได้บ่งบอกเนาะคือเอาง่ายๆเลย traditional stat เอ่อสองปีแรกอ่ะเขาเล่นเป็นคนถือบอลไอไอ จี เอ็ม ก็บอกว่าเขาอาจจะกำลังปรับตัวกับการที่แบบว่าไม่มีบอลแต่ประเด็นคือทุกคนครับ ตอนที่มีบอลอ่ะ มึงก็ไม่ได้เล่นดีไง ยิง field goal สี่สิบสองจุดหก ยิง field goal สี่สิบเอ็ดจุดหก สามแต้ม สามสิบสี่ กับ สามสิบสามจุดแปด นึกภาพออกปะสองปีแรกอ่ะ แล้วปีนี้คือมันได้รับ load น้อยลง ไม่ต้องถือบอลเล่นเองเยอะนะครับ แต่ประเด็นคืออ่ะแล้ว field goal น้อยลงจากปีที่แล้วประมาณแบบ สาม ครั้งกว่าๆ สามจุดห้า ครั้งอ่ะ แต่ field goal มันไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกคน field goal ของเจเลนกรีนตอนนี้ไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามแต้มก็ attempt น้อยลง น้อยลงมากที่สุดใน สอง ปีแรกเลยด้วยซ้ำ น้อยกว่าปีแรกที่เขาเข้าลีกมา แม่งก็ยังไม่พัฒนาขึ้น นะครับ คือแบบ แล้วทุกคนดูดิ assist per turnover ratio นี่แม่งแบบ คือ คือมันเอาง่ายๆนะ คือมันไม่ได้ห่วยลงเว้ย เจเลนกรีน ผมใช้คำนั้นแล้วกันนะ เจเลนกรีนไม่ได้ห่วยลงเลย แค่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรที่พัฒนาเลยเว้ย นะครับ ผมเจอทวิตหนึ่งที่เราแม่งเราแม่งฮามากนะ แล้วมันฮามาก คือแบบ เนี่ย คืออีเม่อีเม่ก็พยายามบอกนะว่าเอ่อวันนี้เจเลนกรีนจบไปด้วย สิบเจ็ด แต้ม หก rebound สี่ assist สอง steal กับ Maverick ใช่ป่ะอีเม่อูโดกา on Green ongoing development into all round player ก็คือแบบโอ้เจเลนกรีนเริ่มจะกลายเป็น all round player แล้วนะครับ แต่อันนี้ทวิตทวิตนี้น่าจะตรงใจผมที่สุด เดี๋ยวหาก่อนนะ คือ นี่อเล็กซ์พิมพ์ไว้ว่าเอ่ออะไรบ้างที่เจเลนกรีนเนี่ยทำได้ดีขึ้นตั้งแต่เขาเป็น rookie การยิงเหรอ ไม่อะ handle เหรอ การการเลี้ยงบอลเหรอ ไม่นะ การ finishing เหรอ ไม่อะ การส่งเหรอ ไม่อะ defense เหรอ ไม่อะ แม่งเอ้ย นะ คือคือคืออ่ะเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยนะ คือคือ defense defense เนี่ย ผมมั่นใจว่ากรีนดีขึ้นนะครับ ผมมั่นใจว่ากรีน defense ดีขึ้น effort ในการเล่น การ fight screen การ rotation เนี่ย เท่าที่ผมได้ดูเนี่ยกรีนเป็นคนที่โอเคเลยนะ เป็นเป็นดีกว่าปีแรก ๆ ระดับหนึ่งเลยอะนะครับ อาจจะก้าวขึ้นมาเป็น average หรือว่าใกล้เคียง average ของลีกมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ with all due respect ครับ number ของเกมรุกคุณไม่เพิ่มขึ้นอะแล้วคือคุณจะทำยังไงอะนี่ปีที่สามแล้วนะเว้ยนะครับ คือ คือแบบ คือโอเค หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าเขาอาจจะเป็นเหมือนโคบี้ไวท์ก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าโคบี้ไวท์มันมีช่วงแบบเนี้ย เฮ้ย Zach Lavine มา เฮ้ยลอนโซมาไม่ได้เล่นต้องเป็นตัวสำรองนู่นนี่นั่น แต่เจเลนกรีนแม่งคือการสตาร์ทการ get experience มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม ปีอ่ะ คุณได้โอกาสมากกว่า เผลอๆมากกว่าโคบี้ไวท์ด้วยมั้ง แต่ตอนนี้คุณไม่ไปไหนเลยอ่ะนะครับอ่ะเนี่ยคุณคราซันเขาบอกว่า this is just extremely คือคือเขาก็บอกว่าเอ้ยอันอันนี้มันก็เกินไปนะไอการที่บอกอย่างเงี้ยนะครับ his effort defense and playmaking have improved drastically from his rookie year เออแต่แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ to be fair คือด้วยตามันอาจจะคือคือด้วยตาผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเจเลนกรีนเนี่ยมีมีการ playmaker ที่ที่ยกระดับขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ to be fair ต่อตัวเลขอะในเมื่อในเมื่อมึงมึงจ่ายกี่ มึงจ่ายแค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง assist แล้วมึงเสีย หนึ่ง turnover อะมันมันก็ไม่ได้สามารถพูดได้เต็มปากว่ามึง playmaker ดีขึ้นอะนึกภาพออกป่ะแม่งดีขึ้นก็เท่านี้เออนะครับ แต่แต่เรื่องเกมรับผมต้อง protect เขาหน่อยละกัน ว่าว่าว่าแกค่อนข้างดีขึ้นจริงนะ ด้วยไซส์เก้าสิบสี่ด้วยนะฮะ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อ่าโอเคมันมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แต่ offense ของเอ่อ offense ของเอ่อ Rocket เนี่ยอยู่อยู่มัน offense มันไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม แต้มต่อร้อยการครองบอลอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ below league average แต่ defense เนี่ยมันดีมากอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้ผมก็อยากรู้ว่าเมื่อมีเจเลนกรีนในสนามเนี่ยมันเป็นยังไง อ่ะ ไหนลองไปดูหน่อยสินะครับ เมื่อมีเจเลนกรีนอยู่ในสนามนะครับ offense ก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ นึกภาพออกปะคือเมื่อคุณมีเจเลนกรีนอยู่ในสนาม offense ก็ไม่ได้ดีขึ้น defense ก็ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ คือแย่ลงแต่แต่ก็อาจจะไม่ได้ significant เวอร์ขนาดนั้น แต่แต่ก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน หนึ่งพันหกร้อยสิบ นาทีที่เจเลนกรีนลงสนามนะครับ ทีนี้เอ่อพอเอาเจเลนกรีนออกไปซิพอเอาพอใน minute ที่ไม่มีเจเลนกรีนซิไหนดูซิ Oh my god ครับ offense ก็ใกล้เคียงเดิมครับ defense ก็โอเค ดีขึ้นเป็นกองนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไทจากจากมีมีเจเลนกรีนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แต่ถ้าไม่มีเนี่ย เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนหนึ่งก็คือผมผมมองว่าอาจจะได้เจอชุดสำรองด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่ที่แน่ ๆ ครับ แต่ที่แน่ ๆ นะครับคือเขาแทบไม่มี Impact อะไรกับ Offense เลยนี่ ถูกปะเขาถูก draft มาด้วยการบอกว่า ไอ้เนี่ยแหละแม่งคือแบบ instant offense มันคือคนที่จะแบบพาเกมรุกของฮิวสตันไปได้ไกล เขาสามารถทำได้ทุกอย่างพี่กูโคตรเกลียดคำนี้เลยสัตว์ทำได้ทุกอย่าง drive ก็ได้ เรียกลูกโทษก็ดี three level scorer ขอร้อง ขอร้องเลยนะ คือคุณจะใช้คำว่าทำได้ทุกอย่างก็ได้ แต่ประเด็นคือถ้าทำทำแม่งไม่ดีสักอย่างก็ดู impact ดิ เจเลนกรีน เจเลนกรีนอยู่ในสนาม offense สี่สิบ ไม่มีเจเลนกรีน offense สี่สิบเจ็ด อะไรอย่างเงี้ย เออ คือ คือเอาง่ายๆ โอเค ผมเข้าใจว่ามัน minute เขาอ่ะอาจจะต้องเจอกับตัวจริงเยอะ แต่นั่นก็หมายความว่าในชุดตัวจริงอ่ะ คุณก็ไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้นในเกมรุกหรือเปล่า คือ คือมีเจเลนกรีนก็โอเค แต่มันไม่ได้มี Impact อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า นี่คือ นี่คือการตั้งคำถามครับ แล้วผมก็แบบ คือทุกคนนึกภาพดิ ถ้า ถ้าเจเลนกรีนเปลี่ยน เปลี่ยนแค่เจเลนกรีนนะ เอ่อ เป็นแบบสักประมาณแบบจามาลเมอร์รี่อ่ะ นึกภาพออกปะเออ หรือ หรือ หรือเอาแบบ หรือเอาแบบ อ่ะ ผม เอาเป็น shooting guard แบบไอ้นี่สักหน่อยอ่ะ เค ซี พี อ่ะ ผมนึกออกตอนเนี้ย เค ซี พี ผมว่า โอ้โห เกมรับแม่นจะแน่นตับ แน่นตับ แล้วสามแม่สามแต้มอย่างแม่นตึบนะครับ นึกภาพออกปะแล้วมีตัว off ball สบายๆ ไม่ต้องถือบอลเยอะอีก คือ คือเชี่ยนะ ก็ คือเมื่อไหร่มึงจะพัฒนาก่อน คือ คือความพัฒนาของผมอะคือพัฒนาแบบ significant สักหน่อยอะแบบ เฮ้ย effective field goal percent เอ้ยไม่ใช่ effective field goal percentage เอ่อ true shooting มึง มึงก็ควรจะเพิ่มขึ้นบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยนะ คือ คือปีเนี้ย อี เอฟ จี อี เอฟ จี เนี่ย career low นะครับ ปีนี้ อี เอฟ จี career low นะครับ หลังจากผ่านมา ยี่สิบห้า เกมเนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ต้องถามถึง true shooting ครับ true shooting ของแม่งก็ ห้าสิบสอง ก็ ห้าสิบสองจุดหก เอ่อ ลบ ลบ ห้าจุดสาม อ่ะ ใกล้เคียงกับจอร์แดนพูลอ่ะ คำถามคือการที่ฮิวสตัน จะยืนยันใช้เจเลนกรีนเป็นตัวจริงต่อไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน work หรือเปล่า หรือว่าจริงๆ ลองเอาทารีอีซันขึ้นมาไหมล่ะ แล้วปรับเจเลนกรีนไปเป็น six man ไหมให้ให้เจอ line up ที่ง่ายขึ้น นึกภาพออกปะคือคือคือตอนนี้เขาไม่ได้มี value ในการเทรดขนาดนั้น คือคือถ้าจะเทรดเนี่ยก็ต้องเอาแบบ salary filler แบบไอ้พวก veteran ที่อาจจะไม่ได้ค่อยใช้แบบ สิบ ล้านอะไรเงี้ย บวกกับ draft pick ไปแลกแบบอ่ะ โอ จี Anunoby มาอะไรอย่างงี้ไหม Gary Trent หรือนู่นนี่นั่น นึกภาพออกปะเออ แต่ถ้าอยากจะใช้เขาจริงๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า efficiency แบบนี้มันมันจะเหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้นนะ คือ คือ เออ นะครับ เนี่ย แล้วบางทีหลาย ๆ ลูกนะ ไอ้ลูกที่มันได้ไม่ใช่ว่าไม่โล่งนะ แต่เนี่ยมันก็คืออย่างเงี้ย คือเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงก็ได้ He's a jump shooter เขาคือผู้เล่นที่ jump shoot ที่แม่งยิงไม่ลงนะครับ When his shot isn't falling, the Rocket aren't getting much else from him. เนี่ย เนี่ย แม่งคือสรุปแค่นี้เลย คือ คือ คือเมื่อช็อตยิง คือทุกคนเห็นปัญหาเว้ย ทุกคนนึกภาพออกปะทุกคนเห็นปัญหา เออ นะครับ ทุกคนเห็นปัญหา มือคือมันไม่ใช่แค่ผมเว้ยที่ ที่ ที่ชี้เป้าแบบ เอ้ย มึง มึง hater หรือเปล่า คือ คืออย่างโคบี้ไวท์เนี่ย ผมก็ด่ายับ พอมันดีผมก็เลิกด่า แล้วผมก็กลับไปเป็นชม นึกภาพออกปะกูไม่ได้เป็น hater แต่กูพูดตามตัวเลขกับที่กูเห็นไง คือ คือในเมื่อคุณยังแบบ struggle แบบนี้ แล้วนี่มันปีที่สามแล้วอ่ะเพื่อน เออ นะครับ ไม่ ผมไม่รู้ว่าจะมีการ big move อะไรหรือเปล่า เนาะ เนี่ย แล้วระยะ floater คือแบบ เชี่ยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ระยะกลางก็ยิงเหี้ยอะไรไม่ลง สามแต้มแม่งก็ไม่เอา นะครับ แล้วอย่างนี้ แล้วประเด็นคือทุกคนอย่าลืมนี่คือ draft อันดับสองไอ้เหี้ยไม่ใช่ draft อันดับสี่สิบนึกภาพออกป่ะคริสเตียนบราวน์กูยังเล่นเก่งกว่ามึงเลยอ่ะ โอ้โห หนัก หนัก นะครับ เนี่ย หนัก เนี่ย เนี่ยไอ้แยบไอ้แยบไอ้แยบเนี่ย นะ ก็ประมาณนี้ครับ Meet the trash Meet the trash ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงนะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาก็ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ เนาะเออถึงถึง Rocket จะชนะ Mavs เท่าไหร่ แต่ว่าจุดหนึ่งที่เราต้องพูดกันก็คืออย่างที่ผมย้ำไปว่า ในวันที่มึงเจอทีมห่วยๆอ่ะนะหมายถึง Mavs ที่ไม่มีใครเลยนะ มึงยัง efficiency แบบเนี้ย แล้วในระยะยาวที่ผ่านมา มึงก็ยัง efficiency แบบเนี้ย ก็ลองดูครับนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายครับ